สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ หลังจากหายไปนานมาก เพราะว่าติดภารกิจต่างๆนะจ๊ะ วันนี้เกดมากินนี่เลย เป็น ชิลลี่พอตราเมง เป็นแบบแห้งรสเผ็ดนะจ๊ะ ตาโอโตกิ <laughs> อันนี้เกดซื้อมาจาก แม็กแวลู ราคาประมาณ 48 บาทนะจ๊ะ อันนี้ น่ากินมาก เขาก็จะมีผักต่างๆ แล้วก็บีบซอสกันเลย มันจะต้องหกต้องอะไรทุกอย่างเลยสินะ <laughs> Easy Cut อ๋อ มีสองฝั่ง อุ๊ย Easy จริงๆด้วยอ่ะ ดึงได้เองเลยอ่ะ เอ้ย มัน Easy Cut จริงด้วย เป็นสีแดงอีกแล้วจ้า มา เทลงไปเลย น้ำซอสเข้มข้น ดูน่ารับประทานเหมือนเดิม เกดไปแม็กแวลูมาเพื่อไปตะเวนหา มาม่าต่างๆ แบบบะหมี่กึ่งต่างๆ ทั้งแบบแห้งแบบน้ำอะไรมา เพื่อจะเอามารับประทานกับทุกคนนะจ๊ะ นี่สี อุ้ย ร้อนอะ มาในสีแดงเหมือนเดิม คนให้เข้ากันเลย กลิ่นมัน มีความกลิ่นเครื่องเทศอะไรสักอย่าง มีพริกด้วยในเนี้ย มันต้องเผ็ดแน่เลย มีพริกมาเป็นเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าเรามีแก้สถานการณ์ ถ้าเกิดว่าเราไม่อร่อยยังไง เรามีนี่ อันเนี้ยคือไม่ว่าจะกินอะไรแล้วไม่อร่อยใส่อันนี้ลงไปอร่อยทุกอย่าง มา ลองชิมกันเลย ว้าว เล็กๆก่อนเดี๋ยวเผ็ด เส้นมันนุ่มมาก ก็คือรสเผ็ดแบบแห้ง เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่ามันคือรสอะไรกันแน่ มันมีกลิ่นแบบเครื่องเทศ แล้วก็เผ็ด เผ็ดกลางๆ มันคือรสอะไร <laughs> เดาไม่ถูกเลยแต่เป็นกลิ่นเครื่องเทศ แต่เส้นแบบเหนียวนุ่มมาก นุ่ม นุ่มมาก เดี๋ยวจะลอง ใส่อันนี้ลงไป เขย่าก่อน มันต้องเผ็ดตายไปข้างแน่เลย แต่มันอาจจะอร่อยขึ้นเอาข้างๆนิดเดียว อ่ะ ค่ะ ว้าว อร่อย มันไม่ค่อยเผ็ดนะ แต่เหงื่อแตก หรือว่าหม่าล่า มันแอบ ชาลิ้นนิดๆอ่ะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่มันเป็นกลิ่นเครื่องเทศอ่ะ แบบ หรือว่าจะเป็นหม่าล่า เริ่มเผ็ด ขอกินไก่แก้เผ็ด ไก่ทอด <laughs> ไม่ มันชาลิ้นจริงๆด้วยอ่ะ หรือจะเป็นเผ็ดแบบหม่าล่า เหงื่อแตก จะหมดแล้ว เผ็ด มาจะหมดแล้ว หมด เผ็ดแล้วเนี่ย ชาลิ้นด้วย หมาล่าแน่ๆ น้ำส้ม ตรา ไอ้ย่า <laughs> เขาบอกว่าตอนกินก่อนจะกินต้องพูดว่าไอ้ย่า เขย่าก่อนกินด้วยนะ อันนี้เป็นน้ำส้ม 100% 100% จริงๆ เพราะว่า เกดสั่งไปรอบที่2แล้ว ขวดละ 35 บาทนะ 3 ขวด 100 ว้า ยอด แท้จริงๆไม่มีอะไรผสมเลย ใครเคยกินน้ำส้มคั้นเองอะแบบตอนแม่คั้นให้จะรู้เลยว่า นี่คือน้ำส้มแท้ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวทิ้ง Facebook พ่อค้าแม่ค้าไว้ให้ <laughs> หอม มันคือส้ม ส้มจริงๆ ส้มแบบ ส้ม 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 แท้ๆอะแบบ 100% ยืนยันขนาดนี้ต้องกินแล้วปะ มีเม็ดส้มเต็มเลย ไม่ใช่เม็ดส้มแบบเมล็ดนะ แบบเม็ดอะ เม็ดส้มอะ สดชื่นมาก สดชื่น ดี หายเผ็ดเลย <laughs> อิ่มอร่อยกันตอน เกือบ5 ทุ่มแล้วค่ะ <laughs> แต่หิวก็เลยต้องกิน แต่ว่ากินแล้วต้องออกกำลังกายด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ววันนี้ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ บ๊ายบาย